ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 491 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาร่วมกันแล้วนะคะ ขณะนี้เราศึกษาในเรื่องของนายสุมนะมาลาการ ผู้มีศรัทธาเอาชีวิตเป็นเดิมพัน การถวายความนอบน้อมแด่พระตถาคตเจ้าค่ะ เราทั้งหลายนั้นก็คงศึกษาพระสัทธรรมมามากพอสมควร จึงรู้ว่าในศาสนาของพระชินเจ้าที่เราได้มาบังเกิดขึ้นในขณะนี้นั้นศรัทธาต้องเสมอด้วยปัญญาใช่ไหมคะ แล้วศรัทธาที่วิปริตเป็นอย่างไรคะ เราก็ลองมาศึกษาในเรื่องของศรัทธาที่วิปริต โดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ปยุตโตได้ตรัสเอาไว้ดังนี้ค่ะ เมืองไทยจะวิกฤตถ้าคนไทยมีศรัทธาวิปริต สังคมไทยกำลังใช้พระพุทธศาสนาเป็นที่ถ่ายทุกข์ ทีนี้พอเลยจากเรื่องของวัดก็ขยายออกไปถึงเรื่องของพระศาสนา จะเห็นได้ว่าเวลานี้ภัยอันตรายของพระศาสนาเกิดขึ้นมาก อย่างเรื่องที่เล่าเมื่อกี้นี้ก็เป็นภัยอันตรายอย่างหนึ่งของพระศาสนา เรื่องคนปลอมเป็นพระ ตลอดจนคนแต่งตัวเป็นชี เดี๋ยวนี้คงจะมาก แล้วก็มีพฤติกรรมต่างๆ ซึ่งถ้าโยมแยกไม่ถูก ก็จะทำให้เอาตัวบุคคลนั้นเป็นตัวพระศาสนา แล้วก็ทำให้มีความรู้สึกที่ไม่ดี อาจถึงกับเสื่อมศรัทธา ถ้าแยกคนกับแยกพระศาสนาออกจากกันไม่ได้ ก็ทำให้เสื่อมความเลื่อมใสต่อพระศาสนาไปด้วย อย่างเวลานี้ก็จะมีพวกที่แต่งตัวเป็นพระเข้ามาเรี่ยไรในกรุงเทพจำนวนมาก เพราะถึงฤดูแล้งมีชาวชนบทเข้ามาหารายได้ในกรุงเทพเป็นประจำทุกปี ในบางจังหวัดมีหมู่บ้านพระปลอม ซึ่งโยมบางท่านก็คงเคยได้ยิน โดยเฉพาะที่จังหวัดชัยภูมินี้มีข่าวชัดเจนมาหลายปีแล้ว บางหมู่บ้าน คนทั้งหมู่บ้านเป็นพระปลอมชีปลอม เขาอยู่กันในหมู่บ้านก็เป็นชาวบ้านนี้แหละ แต่ในฤดูแล้ง เขาโกนผมศีรษะโล้น แล้วก็มีจีวรตากไว้ตามระเบียงบ้าน ตัวเองนุ่งกางเกงใส่เสื้อ พอถึงเวลาเหมาะในหน้าแล้งนั้น ไม่มีทางทำมาหากิน ก็พากันเข้ากรุงเทพ แล้วก็ไปอยู่รวมกันที่แหล่งหนึ่ง ถึงเวลาเข้าก็จะนั่งรถปิกอัพออกไปจ่ายตัวตามจุดต่างๆ แล้วก็ออกไปบิณฑบาตพร้อมทั้งเรี่ยไรไปด้วย พฤติการนี้มีมาหลายปี หนังสือพิมพ์ก็เอามาเปิดเผย แต่นานๆเข้าโยมก็ลืมไป สภาพนี้ก็คือการที่วัดและพระศาสนาของเรากลายเป็นที่รับระบายทุกข์และระบายปัญหาของสังคมแทนที่จะเอาพระพุทธศาสนาไปบรรเทาดับทุกข์ของสังคม สังคมกลับเอาพระพุทธศาสนาเป็นที่ถ่ายทุกข์ของตน อะไรยุ่งยากอะไรเป็นปัญหาของทิ้งของเสียตัวเองแก้ไขไม่ได้จัดการไม่ไหวก็เอาไปเทเอาไปทิ้งปล่อยเข้าไปในพระศาสนาชาวบ้านที่ยากจนมาเอาพระพุทธศาสนาเป็นที่หาเลี้ยงชีพช่วยชีวิตของตนแต่ถ้าต้องช่วยชาวบ้านกันแบบนี้พระศาสนาก็แย่มีแต่จะทรุดจะเสื่อมและหมดแรงลงไปแล้วก็จะไม่มีกำลังที่จะช่วยสร้างสรรค์ประโยชน์สุขแก่สังคมตามหน้าที่ที่ถูกต้องของตนสภาพที่ชาวบ้านคนยากไร้คนด้อยโอกาสคนด้อยการศึกษาคนมีปัญหาต่างๆและคนหมดทางไปมาอาศัยวัดและพระศาสนาเป็นที่ทำมาหาเลี้ยงชีพและแสวงหาหนทางอยู่รอดในสังคมนี้ยังมีอีกมากที่พูดมานี้เป็นเพียงตัวอย่างบางอย่างมีแต่โทษภัยบางอย่างถ้าเรารู้ตระหนักปัญหาและช่วยกันจัดให้ดีก็กลายเป็นประโยชน์ได้แต่ถ้าไม่รับรู้ปัญหาและปล่อยปละละเลยอยู่ในความประมาทก็มีแต่จะนำความเสื่อมความพินาศให้เสื่อมแก่วัดและพระศาสนาและในที่สุดสังคมไทยทั้งหมดนั่นแหละก็จะต้องประสบวิบากแห่งกรรม ปีนี้จะแล้งมากขึ้นเมื่อแล้งมากขึ้นปัญหาอย่างนี้ก็จะยิ่งมากขึ้นเพราะฉะนั้นโยมก็เตรียมรับสถานการณ์ได้เลยเมื่อมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นอีกเราก็ต้องรู้เท่าทันแต่ทีนี้โยมก็ไม่ค่อยรู้หลักบางทีก็ไม่รู้จะทำอย่างไรมีพระมาเรี่ยไรก็เกรงใจเห็นว่าเป็นพระนุ่งเหลืองห่มเหลืองก็เกรงใจให้ไปบ้างบางทีก็ให้พอให้พ้นไปบางคนก็หลงเชื่อให้ไปมากๆมันก็กลายเป็นทางทำมาหาเลี้ยงชีพของคนเหล่านี้วันวันหนึ่งเขาก็ได้เยอะจากบ้านนี้นิดบ้านโน้นหน่อยบางบ้านก็มากบางทีก็เอาถังไปวางไว้ร้านโน้นถังหนึ่งร้านนี้ถังหนึ่งเอาไปตั้งเพื่อให้คนมาบริจาคเป็นต้นผ้าป่าอะไรต่างๆแล้วถึงเวลาก็เดินมาเก็บไป ทีนี้เราชาวพุทธรู้ทัน เรารู้วินัยของพระว่าพระนี้เรี่ยไรไม่ได้ ออกปากขอชาวบ้านก็ไม่ได้ พระสงฆ์นี้ท่านห้ามขอ ตามศัพท์ภิกขุแปลว่าผู้ขอ แต่ต้องขอตามวินัย หมายความว่าพระไม่ได้เลี้ยงชีพด้วยตนเอง ไม่ได้ทำมาหากิน แต่ท่านมีอาชีพของท่าน อาชีพของพระคือการรักษาวินัย ประพฤติตนอยู่ในศีล และบำเพ็ญสมณธรรม พูดสั้นๆว่าทำหน้าที่ของพระ เมื่อทำหน้าที่ของพระโดยถูกต้องแล้ว ประชาชนมีความเลื่อมใส ก็อุปถัมภ์บำรุง อย่างนี้ถือว่าเป็นอาชีวะที่ถูกต้อง ทีนี้ถ้าพระจะขอ ก็ออกปากขอไม่ได้ พระจะบอกขอได้กับคนที่เป็นญาติ หรือคนที่ปวารณาไว้เท่านั้น ปวารณาก็คือคฤหัสถ์หรือโยมท่านนั้น บอกเปิดโอกาสหรือนิมนต์ไว้ว่าให้ขอได้ บอกแก่พระองค์ใด องค์นั้นก็ขอได้ และขอได้ในขอบเขตที่โยมได้ปวารณาไว้ เช่น โยมปวารณาว่า ถ้าท่านต้องการในเรื่องจีวร ก็ขอให้บอกโยม โยมจะจัดถวาย อย่างนี้ถือว่าปวารณาจีวร พระท่านก็ขอได้เฉพาะจีวร ขออย่างอื่นไม่ได้ โยมปวารณาอะไรก็ขอได้เฉพาะสิ่งนั้น แต่โยมบางท่านก็ปวารณาทั่วไป คือปวารณากว้างๆว่า ท่านมีความต้องการอะไรที่เหมาะสมกับพระก็ขอให้บอกโยม อย่างนี้ถือว่าปวารณาทั้งหมด พระท่านต้องการอะไรที่เหมาะสมก็ขอได้ แต่จะออกปากขอกับคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติและไม่ได้ปวารณาไม่ได้ ผิดพระวินัย เพราะฉะนั้นถ้าเห็นคนแต่งตัวเป็นพระมาขออะไร โยมมีสิทธิ์ที่จะไม่ยอม แล้วก็ใช้ปฏิภาณเอาเอง ในการที่จะซักถามเพื่อหาความจริง ถ้าโยมช่วยพระศาสนาได้ก็ดี คือถ้าช่วยกันเอาคนที่ไม่ใช่พระที่มาแสวงหาผลประโยชน์จากพระศาสนาออกไปได้ ก็เป็นการช่วยพระศาสนาไปในตัว ฉะนั้นเราต้องนึกในแง่ที่ว่านี้เราจะช่วยพระศาสนาของเราได้อย่างไร เราจะช่วยป้องกันแก้ไข เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของพระศาสนาไว้ นี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ตกลงว่าชาวพุทธเวลานี้อยู่ในสภาวะการที่มีปัญหาต่อพระศาสนาที่เราจะต้องช่วยกันแก้ไข ชาวพุทธจะสอบผ่านหรือไม่ หรือไม่ได้แม้เพียงเป็นบทเรียน ยิ่งระยะนี้ก็มีข่าวคราวอะไรต่างๆมากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องไม่ดีไม่งาม ที่เราจะต้องมีความหนักแน่นและตั้งหลักให้ดี มองไปให้ดี เหตุการณ์ร้ายเหล่านี้เป็นบททดสอบชาวพุทธว่าจะสอบผ่านไหม ถ้าโยมไม่มีหลัก โยมก็สอบไม่ผ่าน อาจจะสอบตกแล้วก็หล่นจากพระศาสนาไปก็ได้ แต่ถ้าเป็นคนที่มีหลักดีก็สอบผ่าน บททดสอบเหล่านี้ก็จะทำให้เราเข้มแข็งยิ่งขึ้น กลับเป็นเรื่องดีไป เพราะเราได้บททดสอบมาช่วยทำให้เราพัฒนาตัวเองดียิ่งขึ้น สำหรับบางท่านถ้าสอบไม่ผ่านก็อาจจะได้เป็นบทเรียน คือเอาเป็นบทเรียนสอนตัวเองว่า เรานี้รู้ไม่เท่าทัน เราพลาดไปแล้ว ทีนี้เราก็ได้บทเรียนในการที่จะวางตัวให้ดีขึ้น ในการที่จะเข้าให้ถึงหลักพระศาสนา ถ้าได้บทเรียนอย่างนี้ก็ยังดี ตอนนี้บททดสอบและบทเรียนก็เกิดขึ้นอีกแล้ว ก็ขอให้เราใช้บททดสอบนี้ให้เป็นประโยชน์ หรือมิฉะนั้นก็เอาเป็นบทเรียนที่ทำให้เราได้ความรู้ และรู้จักฝึกฝนปฏิบัติตนเอง ในทางพระศาสนาให้ถูกต้องยิ่งขึ้น พระพุทธศาสนาของเรานี้เป็นศาสนาที่มีหลัก เป็นศาสนาที่มีเหตุผล พุทธศาสนิกชนจะต้องยึดหลักให้ได้ แล้วเอาตัวพระศาสนาและเอาความรู้ในพระศาสนาเป็นหลัก พอเรารู้หลักพระศาสนาแล้ว เราก็ไม่แกว่งไกว ที่ว่าแกว่งไกวนั้น ก็คือแกว่งไกวไปตามบุคคล และเสียงเล่าข่าวลือเกี่ยวกับความวิเศษ ฤทธิเดชปาฏิหาริย์หรือความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ผูกติดอยู่กับบุคคล คนโน้นดังมา คนนี้ดังมา มีเสียงฮือฮาอย่างไรก็เฮกันไป เสร็จแล้วพอมีอะไรเกิดขึ้น เราก็เอาพระศาสนาไปแขวนไว้กับบุคคลนั้นเสียแล้ว บุคคลนั้นเป็นอย่างไรไป เราก็พลอยเป็นไปด้วย นี้เรียกว่าไม่มีหลัก เราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะนะคะ เราเอาจิตเอาใจไปแขวนไว้กับบุคคลไหม เรามีศรัทธาที่เป็นไปในตถาคตโพธิศรัทธาแค่ไหนคะ เราต้องศึกษาให้ชัดเจนนะคะ อย่าเอาจิตเอาใจไปแขวนไว้กับบุคคล ดังที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ปยุตโตท่านตรัสเอาไว้ตรงนี้ ในทางตรงข้ามถ้าเรามีหลักของเราแล้วบุคคลโผล่ขึ้นมาเราก็เอาหลักเป็นเครื่องวัดถ้าท่านประพฤติถูกหลักทำตามหลักสอนตามหลักก็ดีเราก็อนุโมทนาด้วยถ้าท่านมีอันเป็นไปอย่างไรเราก็อยู่กับหลักต่อไปบุคคลนั้นก็ผ่านไป รู้หลักแล้วศาสนาอยู่ที่ตัวเราไม่ต้องเอาศาสนาไปแขวนไว้กับใคร อย่าว่าแต่บุคคลที่เกิดขึ้นในยุคสมัยหนึ่งหนึ่งเลยแม้แต่องค์พระพุทธเจ้าเองก็ไม่ผูกมัดใครและไม่ผูกขาดอะไรพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วนี่เราฟังพระสวดอยู่เสมอว่าอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาดาวาตถาคตานังพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าตถาคตคือพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามหลักความจริงก็เป็นอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นตถาคตเพียงแต่ค้นพบความจริงนั้นแล้วนำมาเปิดเผยแสดงแนะนำทำให้เข้าใจง่ายว่าความจริงเป็นอย่างนี้อย่างนี้หน้าที่ของพระพุทธเจ้าคือเป็นผู้เปิดเผยความจริงและด้วยความสามารถก็ทรงสอนแนะนำทำให้เราเข้าใจหลักความจริงนั้นคือทรงพาเรา เข้าถึงความจริงที่มีเป็นธรรมดาอยู่แล้วนั่นแหละ ตัวความจริงที่เป็นอยู่ตามธรรมดานี้สิสำคัญแม้แต่พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาแล้วพระองค์ก็ผ่านไปแต่ตัวหลักความจริงนั้นก็คงอยู่หมายความว่าความจริงเป็นธรรมชาติมีอยู่ตามธรรมดาตลอดเวลาพระพุทธเจ้ามาช่วยให้เราเข้าถึงความจริงนั้นเราเข้าถึงความจริงแล้วเราก็อยู่กับความจริงนั้นพระพุทธเจ้าทำหน้าที่ของพระองค์แล้วพระองค์ก็ผ่านไปความจริงก็อยู่นั่นไม่หายไปไหนพระพุทธเจ้าไม่ได้พาเอาความจริงดับไปด้วยเรารู้ความจริงถึงความจริงแล้วความจริงก็อยู่กับเราพระศาสนาก็อยู่กับเราเป็นของเราครูอาจารย์รุ่นหลังนี้ไม่ถึงพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำท่านเป็นพระสาวกหรือลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าท่านมาช่วยแนะนำให้เรารู้เข้าใจหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้อาจจะเรียกว่ามาพาเราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระอาจารย์ทำหน้าที่พาเราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เสร็จก็หมดหน้าที่ เรื่องของเราก็คือฟังพระพุทธเจ้าต่อไป เมื่อฟังพระพุทธเจ้าเสร็จ เราเข้าถึงหลักความจริง เราก็ไปอยู่กับหลักความจริงนั้น ก็จบ ตัวหลักความจริงนั้นเป็นมาตรฐาน เป็นของจริงแท้แน่นอน เป็นตัวธรรมะ เป็นธรรมชาติ นี้เมื่อเราจับหลักนี้ได้แล้ว ก็ไม่แกว่งไม่ไกวไปไหน ฉะนั้นหลักความจริงคืออะไร คืออริยสัจสี่ใช่ไหมคะ เราจะแกว่งไกวไปไหนกันเล่า เราต้องจับหลักให้มั่นคง และเจริญกุศล คือปรุงแต่งสมาธิฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ ให้เพิ่มพูนไพบูลย์ ให้เข้าถึงโลกุตตรมรรคให้ได้ในชาติปัจจุบันนะคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในการปัจจุบัน หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ